อืม สองพัน อีกแล้วคุณสักกระจายแต้มสองพันเชียวเหรอเอาจริงดิ โคตรโหด ดีครับ โหดร้ายโหดร้ายแต้มสองพันอีกแล้วไปครับผม ไปครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูลีลาการเล่นของคุณสายกระจายดีๆนะครับเขาจะไม่ธรรมดานะครับ ผมเนี่ยมีโอกาสแพ้เยอะมากบอกเลย เนี่ยอีกแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเล้าหรือเหลือเกินขอหน่อยอะมันเล้าเล้าหรือ กินครับทิมเลย ไป เป็นไม้ยงขวาก็ได้ ดันขึ้นไปครับ อืม เขาน่าจะทิ่มใส่เราว่ะ ไปผมกระโดดหนีแล้วกัน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ่ะลงบ่อเลยแล้วกัน ม้าลงบ่อกินครับ <laughs> เพราะว่ามันกดหน้าขุนอยู่สินะ เราต้องรีบแล้วท่านผู้ชม อืม ยอมแลกเลยดีไหมเนี่ย เบี้ยตัวนั้นเราอ่อนแออยู่นะครับผมรีบทิ่มตัวนี้ไปก่อนดีกว่า คิดว่าเดี๋ยวเขาจะต้องดันโคนมาป้องกันนะครับแล้วเขาจะกินเบี้ยเราฟรี ดันขึ้นไปครับ โอเคดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ เขามีตัวแยงนี่หว่า แบบนะท่านผู้ชม มีตัวแยงตัวนั้นก็จะแยงเราได้เหมือนกัน กินไปเลยดีไหม กินฟรุบฟรุบฟรุบ ไปกินไปเลย กินครับ โอเค อ่ะกินครับ กินครับ ไปครับเม็ดไป มันโล่งโจ้งซะเหลือเกินเอาซะหน่อยหนึ่งดอกลุกก่อนเลย เฮ้ย เอาจริงดิ ไปครับ ต่ออะไรหรือ ต่ออะไรอ่ะ ลุกเลย ลุกเข้าไป อืม ง่ายดีแล้วเนี่ย อ่ะ ต้องกินว่ะ แต่ว่ายังไม่กินดิ เอาโคนหน่อยดีมั้ย เอาโคนหน่อยดีกว่ามา อือฮึ กินครับ เฮ้ย ทำไรของพี่วะเนี่ย ไปละ มาโดด มาทำไมเยอะแยะ ไล่เรือก่อนหนึ่งที อือฮึ ลุกก่อนครับหนึ่งทีครับ นี่ตัวนู้นไว้ ปากระเถิบหน่อยดีกว่า เดี๋ยวตาย ให้ อือฮึ เตรียมตัวครับ ย้ายฝั่ง ย้ายฝั่ง จริงผมจะโดดลุกกินเรือนะท่านผู้ชมประมาณนั้นแหละ ดูว่าเขาจะรู้ตัวไหม เล่นกับคุณสักกระจายเนี่ยมันลุ้นทุกทีเลยว่ะ โอเควัดใจนะท่านผู้ชมผมก็มีสิทธิ์แพ้เหมือนกันนะเพราะว่าเรือเขาลงมาตุ้มมาตุ้มตุ้มผมได้แพ้เหมือนกันนะครับ ดูว่าเขาจะเดินไง ฮึ เอา ดันไปตัวนั้นเว้ย แบบนั้นท่านผู้ชม อืม ถ้าผมลุกเนี่ยเขามีสิทธิ์เอามากินเลยไหม แต่อันนี้ต้องคิดดีๆนะเนี่ยลุกปุ๊บ เขาน่าจะออกมากกว่า ผมลุกข้างบน เป็นไปได้ ไล่มานิดนึงดีกว่าม้ามันเกะกะว่ะ ผมไล่มานิดนึงดีกว่า อือฮึ นะกระเถิบนิดนึงครับ เอ่อลุกก่อนดีไหมหนึ่งที กินเรือฟรีหน่อยดีกว่า กินเรือฟรีได้ไหมวะ ลุกอีกหนึ่งที ไม่ทันวะท่านผู้ชม กินเรือฟรีไปก่อนหนึ่งลำ มันก็ไม่เชิงฟรีมั้ง แย่แล้วลุกรัวๆครับผม ลุกอีกหนึ่งที แย่แล้วมากันใหญ่เลยเว้ย อืม ลุกเข้าไปครับ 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 เอ้าตายละ เฮ้ยมีไม้อยู่นี่หว่ามองไม่เห็น แย่แล้วว่ะท่านผู้ชมแพ้แล้วว่ะ แย่แล้วแพ้ แพ้ครับ <laughs> เรียบร้อย คุณสัตว์กระจายแต้มสองพัน มา ลุ้นทุกทีเลยนะครับ เป็นเกมที่สนุก มาเล่นกันเล่นกัน ไปโคนคืน ทีมครับ เปลี่ยนเป็นเบี้ยสูงบ้างนะครับท่านผู้ชม ทีมไปเลย กินเลยครับ ไปครับ ถอยลงมานะครับ ไปครับเม็ดไป ไปครับม้าไป เฮ้ยมันเล้าหรือจริงๆไอเบี้ยตัวนี้เนี่ยต้องทิมหน่อยแล้ว เล้าหรือจริงๆกินเลย ไปครับแลกเลย กินครับ กินครับ กินครับผม กินเบี้ยครับ อืมยอมเสียเบี้ย กินครับ นี่หน่อยดีกว่า เขาจะกินเบี้ยตัวไหนเอ้ยเขาจะมากินเรานะครับ เอาล่ะมาไถไถนิดนึงดีกว่า จิ้มโคนครับไปครับตบเรือครับ โอเคไปโดดลุกไปเลยครับ กินครับ เฮ้ยแลกเหรอ ยังไม่แลกครับดันขึ้นไป อืม ทิ่มเรือก่อนหนึ่งทีครับ ดันขึ้นไปครับ กินเบี้ยไหนดีกว่า กินครับ ไปครับผมกินเบี้ย ทำไมพี่ต้องทำอย่างนั้นด้วย อ่ะกินก็ได้ครับ กินครับ ทำไมพี่ต้องมาต่อเรือผมด้วย ยังไม่ต่อแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาขานิดนึง แย่ขาโคนหน่อย อือฮึ โอเคผูกโคนหน่อยครับ ไปครับผม โดดม้ามาแน่เลยว่ะโดดม้ามาไล่เรือแล้วก็ลุกกินโคนใช่ไหม แผนของคุณสัตว์กระจาย นั่นนี่แม่งเอาว่ะ ไปครับ นั่นไงกูว่าแล้วโดนจนได้ เราคิดไว้แล้วครับท่านผู้ชม ต้องกินอย่างเดียวนะครับ อืมกินครับ ไปละเตรียมตัวไงเตรียมตัวไง ไงครับ เอาละคราวนี้แหละคราวนี้แหละคราวนี้แหละเราจะได้จัดการ ขั้นเด็ดขาดแล้ว ไหนไม่ให้กินแล้วลงงกไม่ให้กินหรอก ดันขึ้นไป ไปครับโคนขึ้น ไปครับผม คุ้นขึ้น กดม้าดีกว่ามา เฮ้ย เดี๋ยวดันขึ้นไปดีกว่า ไปกินเบี้ยดีกว่าท่านผู้ชม กินเบี้ยดีกว่า ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ไปครับ สไลด์โคนครับ สไลด์ สไลด์โคน เดี๋ยวเราจะเอาขาโคนเนี่ยกระทุงม้าหน่อยนิดนึงนะครับเนี่ยกระทุงกระทุง ไหนม้าหนีไปไหน เซตแน่แน่ เขาน่าจะเตรียมไปกินสองนะผมเดา ไปครับ อย่างเว้ย ทำอะไรอ่ะ ไปข้างบนแล้วกัน ลุกก่อนสิครับ ขอกินม้าหน่อยครับ อ๋อยังกินไม่ได้นี่หว่าท่านผู้ชม อืมเรายังกินม้าไม่ได้ครับ กระทุงม้าเข้าไปแล้วกัน กระทุงกระทุง ลงมาครับลงมาครับ เขาต้องลุกซับแน่เลยว่าเดี๋ยวเราเอาเบี้ยปิดได้นะครับ ทำอะไรหรือ เอาโคนขึ้นไปแล้วกันนะครับ ปิดครับผม ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ เอามาลงมาลุก ไปครับ เอาหนีไว้ ง่ายครับผม ไปเชื่อมไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย ง่ายครับผม กินมาครับ กดมาครับผม เฮ้ย นับแล้วเว้ย ไปครับ เร็วเลย เร็วเลย ไปครับ ต่อเลยเลยนี่ครับ ยังไม่ต่อครับ เอาทำงั้นก็ฟรีนะ กินนี่ครับ อืม กินไปเลยดีไหม อย่างแล้วกันนะผู้ชม ผมยังไม่กินแล้วกันนะครับ เฮ้ย เอาเลยวะอ่ะกินครับ กินครับ อือฮึ อ่ะ ไปครับ ล็อกไว้ หนีไปไหน ไปครับผม ไปครับ ไปครับ กระเทิมหนึ่งตาครับ ไปแล้วขุนขึ้นเลย ลุกเข้าไป เสร็จ โอเคครับ